สวัสดีครับทุกท่านนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่บ้าน หินเหล็กไฟนะครับ ตำบลสร้างมิ่ง อำเภอ เลิงนกทานะครับ ขณะนี้ก็เป็นเวลา 4:30 กันแล้ว นี่ครับ มาจูนตู้โดยอาจารย์ขนอ คนเรียนมากับอาจารย์ทาเคชิ อาจารย์ทาเคชิเมื่อญี่ปุ่นนะบ่
เมื่อแล้วครับเมื่อแล้ว
โอ้
เสียแล้ววะ
เอามาเบิ่งเครื่องเสียงครับซะก่อน ทราบมัน เห็นระบบเสียงแล้ว <coughs> สวัสดีครับทุกท่านครับผมที่เข้ามาชมนะครับก็อย่าลืมกดแชร์กันด้วยนะครับ ตู้ลำโพง เสียงกลางครับเป็นตู้ของอเมเจอร์ครับ กลางละ8ครับ เสียงเบสครับ ของจิบครับ เทิร์นโปรกลางละ18ตู้ครับ18ดอก <coughs> นี่ครับ วิธีก็11ขาครับ แพรวพราวแสงทองปีนี้ประชันกันครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ครับ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ทีมงานทำมาอยู่ นี่ก็ประมาณ หลายเดือนหลายปีแล้วสันหลายเดือน เราจะพาไปบนเครื่องเสียงครับสวัสดีครับทุกคนทุกท่านครับสวัสดีครับอาจารย์ก้องสวัสดีครับอาจารย์ไอ้ทุ่น เราจะพาบนข้างล่างหลังเวทีครับ โอ้ แจ็คขึ้นมาแล้วแจ็คยังไงวะ โอ้ไอเพชร โอ้นี่บอกอาจารย์เพชร ครับด้านหลังเวที โอ้มองกันตัวข้างเครื่องมันเกิดมาตั้งกับตัวนี้ โอ้บแรงเป็นสอบใหญ่ครับบแรงสอบใหญ่ นี่ครับกูเต๋าคนวอย ไอ้สีที่เขาเปิดที่เป็นอาจารย์เต๋า
ต่อสายบิงครับมาถึง
นี่ครับที่ทางขึ้นครับ <coughs> ทางขึ้น มีหมด 1 2 3ข้างหลังก็เป็นแบบ ลำเลืองนะครับเป็นแบบลำเลืองนะครับนี่ โอ้บาดวิธีพระหมูเนาะอายเนาะ มันไหลก็ได้แต่ว่ามันไหน เอาหน่วยไหนมาเนี่ยสาวๆนี่ 4 โมงครึ่งเลยนี่ ว่าไหนยังอยู่เอาสวัสดีครับอาจารย์ก๊อบ
สวัสดีครับ
โอ้ครับเดี๋ยวพาไปเบิ่งเครื่องเสียงเครื่องเวทีครับ ซ้ำสิจูนครับ สิจูนระบบเสียงครับวันนี้ครับ กะเช่นแนวหนึ่งครับกะเป็นเบส2ตู้ครับ อยากไปเด้ครับมาหาบแหน่มาได้ครับเด้อ สวัสดีครับอย่าฟังสุดนี้ครับแห้งครับ มาเบิ่งเวทีกันก่อนครับ ก่อนจะ จูนเข้ากันเบิ่งระบบเสียงกันครับ นี่พื้นเวที2สั้น สั้นละแผ่น ตอนนี้ห้องสตรีทบ็อกของ
ไม่ดัด
ไมดัสครับมาใส่ นี่ครับมือมิกหน่วยซีครับ
ครับผม
ซื้อยังไง
ชื่อนัทครับผม
น็อต
แมนครับ
ยังไง
นัทสาว
สวัสดีครับผมอาจารย์ เจ้าซื้อยังไง
ซื้อเปรมครับ
ปังเปียมน้องปังปอน
ปังเปรม คือปังเปรมหรือเปรมปั๊ม
ปังเปรมครับ
ไม่ยังอยู่นี่
ว่า มาจูนตู้ครับ
โอ้เจ้าเราเป็นคนจูนหมดนี่ แมนครับ
แมนแมนแมน
อย่าบอกให้ที่มันเสียงกับกล่อง นี่ครับอาจารย์สันสวัสดีครับอาจารย์สันครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สัน อาจารย์สัน
ครับ
ผมมึงเครื่องเลยนี่
โอ้บ่ทันได้แต่ยังอยู่ตัวนี้ ตู้ซะนะ ออกบ่ได้บ่ได้
นี่มาเบิ่งเครื่องเสียงครับตอนนี้เฮาใส่มิก F32 แหลก ตัวเก่านี่ใส่สเตทบ็อกของเบิ่งเจอครับ ก็อัปเดตมาอัปเดตขึ้นมาคือ ใส่สเตทบ็อกของไม้ดาดครับ แล้วก็อัปเดตไม่ลอยเอาไม่ลอยไปเป็นไม้เรื่อยๆตัวนี้เด้อ เอาตัวนี้ออก ตัวนี้บุรีเพิ่นบอกถามมึงเด้อถามมึง ตามเจ้าของเพิ่น โอ้สากไม้ครับ เฮียมืออื่นไลฟ์สดได้เลยครับไลฟ์สดครับมืออื่นเจอกันนะครับที่ เพจอุบลไซซ่า1997ครับ ระบบเสียงเขากะ ใส่ X32 เป็นตัวคุ้มครับ เสียงก็ใส่จากสเตทบ็อกของไมดาดครับ
โอ้ยขอยบ่ได้ว่าตอนนั้นตัวนี้
คอร์ก็ใส่ของไมดานี่ครับ DPA FAR ครับ
ขอยบ่ได้ว่าตอนนั้นโอ้ยปลาดอกหมูเนาะเจ้าเนาะ
ใส่ D4 บ่ครับบ่ครับ D4 เอาไปขายนะครับ อาจารย์สันหน่วยนี่เดี๋ยวใส่ D4 อยู่บ่นี่ ที่แรกใส่อยู่ครับเอาไปขายได้บ่ไม่ใส่ แม่ปาน ครับสวัสดีครับนักแสดงทีมงานไหนครับเป็นนักดนตรีของทีมงาน อ่านแพร่เผาแสงทองครับ สวัสดีครับซอตาย มือนเบื้องไล่สดครับตอนนี้มือแรกก็จะไล่สดในเบื้องอีกคือตอนเขาซ้อมครับ นี่เบื้องอาจารย์มันกำลังสักตู้กันครับ โอ้อาจารย์ก็กำลังสักครับสักครับอาจารย์เพชรค่อยสักเลยเอากัน ก็สัวอาจารย์เพชรเลยว่าอาจารย์เพชรแล้วสักดูเลย <laughs> เปิดบ้านอยู่ไสครับเปิดบ้านอยู่อำเภอเลิงครับบ้านแพ้วพ้าวเองครับบ้านหินเหล็กไฟครับเปิดอยู่ที่คุปีครับที่โรงเรียน บ้านหินเหล็กไฟครับตำบลสังมิงอำเภอเลิงนกท่าครับ เบื่อจะเริ่มมาให้ร่างใจนะครับมือแรงก็มาอะไรครับเพราะว่ามือแรงสอบใหญ่ครับมือแรง ตอนนี้ผมมาเซ็ตระบบเสียงใหม่ครับให้อัปเกรดขึ้นไปให้ดีกว่าเก่าครับ
ตัวเทิงนี่ตัวเทิง
อัปเกรดขั้นแรกคือ จากภาค PM ปากปีมิกครับก็ใส่เป็นไม้ดาดครับ สวัสดีครับบูรพาเศร้าครับสวัสดีครับ FC ครับขอบคุณหลายครับผม บันทึกเสียงใส่อย่างนอกครับนอก บันทึกเสียงกับนี่นะครับใส่มิก A32 แลกนี่นะครับมันทึกมันได้แฟลชได้อยู่แล้ว สวัสดีครับเอเจลาวันนี้ยังโอมบ้านทุ่งเทว่าสายดีครับสวัสดีครับทุกคนครับ เมื่ออาจารย์มันกำลังเปลี่ยน stage box ครับ stage box หมายความว่าไงอาจารย์กอบ อาจารย์อันน็อต stage box หมายความว่าไง stage box
นี่พ่อมองเลย
สวัสดีครับวัฒนาจันทร์คู่เมืองครับสวัสดีครับ บุญส่งครับสวัสดีครับสวัสดีครับคำลนครับสวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับทุกคนครับ สวัสดีครับตำรวจแม่นครับอยู่ไสนอตำรวจแม่นมานี่ อยู่ภาคใต้ป่ะครับโอ้ยทางขึ้นทางลงครับเฮ็ดผ้ายางเมืองทางขึ้นทางลงครับทางกลางโอ้ วลำหมูตัวนี้ ตอนนี้พวกสากมองนี่มันเอาไปซ่อมแซมอยู่ครับ ทางกลางนี่ครับจอยเอาดีครับมันเอามาติด <laughs> ทางลงครับ เป็นแบบสไตล์หมอลำมูครับมันสิเป็นจักเลขกับมาเฮ็ดก็เลยเอามือสร้างหมอลำมูมานำ <laughs> เอาคืนนี้เดือนเกินข้อกระบีอีกดิ เกินข้อกระบีอีก นะครับบริเวณ หน้า
นี่ไหม
เวทีครับ
อันนี้เจ้า
อยู่อำนาจครับอยู่บ้านมาได้น้ำเด้อตำรวจแม่น
สู้โรงงาน
โหลจอจอสวัสดีครับประเวศช่างประเวศครับ มาเดี๋ยวน้ำเด้อครับอยู่บ้านหินเหล็กไฟครับ อำเภอเลิงครับ พระอำนาจมาอยู่ครับบางหันมาจอดอยู่ ข้าจะนอนได้บ่ได้จอด โอ้มองลงหางเครื่องตัวนี้ คิดถึงอยู่คิดถึงเธออยู่เสมอใจมันเพลอโอ้ยเสียงมันไหม ไม่เส้นย่อย
ไม่ตัวไหนก็แต่ว่ามันบ่ดีอะ ไม่รอด
นี่ครับมองนี่ก็ตู้ป้อนหนึ่งก็ใส่ฟิวก็เป็นของบ้านเทคครับ ฐานตะข้าวครับเดี๋ยวจะจูนระบบเสียง จูนระบบเสียงใหม่ เซตระบบใหม่ครับ เป็นอัปเกรดเป็นปี 2020 ครับ บืนบัวผันมาอยู่ครับบัวผันกับมาครับท็อปไลน์ซองดูฮีกับมาซองแล้วโทรมาบอกอยู่ว่าบืนพอกันได้ครับแก้วตอนนี้อยู่สว่างวิวงอยู่ เปิดป้ายระเบียบอยู่มื้อนี้ มอระเบียบวัฒนศิลป์เลย ระเบียบเศร้า บ้านผมฝนตกครับขอให้ทีมงานปลอดภัยครับขอบคุณหลายครับ นี่คือสิแจ้งจังปางอยู่ครับเนาะ มือมองฟ้ามนคิดถึงหน้ามน แต่มองเดียวเขาด่า
บ่มาบ่มา เพิ่นไปขอนแก่นตัว
กำลังใส่สติบอกครับเบิ้งสติบอกเอาสติบอกมาโซ่เนี่ยอาจารย์บางปิมแน่ ใส่สติบอกของ
ไม่ดัด
ยี่ห้อยังไง
ไม่ดัดครับ
มวนมีดาเอ็ดบ่ สวัสดีครับกับป๋องเศร้าครับผมสวัสดีครับวันนี้แก้ววันนี้สี สารคามครับเสียงกลางใส่ของเอียงครับ เสียงกลางใส่ของอเมเจอร์ครับ ประวิตรเฮียส่งหรอครับ เสียงกลางครับ ใส่มานี่ก็หลายยี่ห้อแล้ว บ่แล้วไม่เจอครับ นี่ครับ สวัสดีครับน้องโบวี่ครับ เอาต้อนรับดีวะไอ้ ใครไม่ได้ไปออกงานเอาต้อนรับดีเด้อ นี่ไปตั้งสูงกว่านี้ได้นี่ไปตั้งสัน6 7 7ได้ ครับเพชรนอนน้อยแต่นอนนะ กบฏจากจิบ3ครับมาอยู่หน่วยออโต้2
กบฏแล้ว นี่กบฏวะ
ตู้เบียดเป็นของจิบครับรุ่นนี้แบบโหดครับรุ่นนี้ครับรับประกันครับ เฮียศักดิ์สิทธิ์บอกว่าโหด สวัสดีครับออยพาวเวอร์ครับสวัสดีครับเฮียครับสวัสดีครับ ทักทายกันครับท่านสิจูนครับพอดีมันต่อสายอยู่ สวัสดีครับอาจารย์บุตรไฮเปอร์
สวัสดีครับจอยกาแฟ
เวทีสวยครับงามบ่ครับเวทีครับ ไฟแสงสีเวทีกว้าง ปวงประชามาหุ่มหอม สายันเด้อซื้อผู้ข้ามาขอน้อมกราบนมัสการอาจจะว่าเสียงก็คือบ่ คือไม้ไทยบ่ คือยังไง
ว่าไป
สวัสดีครับพี่ลั่นเศร้าครับสวัสดีครับไอ้สมอาจครับไอ้สมอาจบ่มาเล่นน้ำหมอครับมืออื่นครับเปิดวงแพ้วผ้าแสงทองครับ โอ้ยอยู่สึกกะฮ้อน